สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่พอดแคสต์แนวคิดข้อคิดดีๆ จากหนังสือ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันค่ะ เพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่า ปัจจุบันเท่านั้นที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคต แต่คนส่วนใหญ่มักที่จะจมอยู่กับอดีต หรือเอาอดีตมาตัดสินอนาคต ตัดสินปัจจุบันของตัวเอง หรือทำให้ปัจจุบันของเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำ หรือบางคนก็มัวแต่กังวลกับอนาคตมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องรู้ว่า เราจะอยู่กับปัจจุบันได้ยังไง มันฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ กับการที่เราจะต้องอยู่ในปัจจุบัน แต่มันกลับเป็นสิ่งที่หลายๆคนค่ะทำไม่ค่อยได้ อย่างที่จอยบอกไปเลยว่า คุณมักจะเอาใจไปอยู่ที่อดีต หรือกังวลกับอนาคต ทั้งที่จริงๆแล้วค่ะ ถ้าหากคุณต้องการจะกำหนดอนาคต มันคือการเริ่มต้นที่จะโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่คุณทำอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราลองมาดูว่าวิธีที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ ที่จะทำให้เราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ดีที่สุด นั่นก็คือคุณจะต้องเชื่อมั่นว่าปัจจุบันจะกำหนดอนาคตของเราจริงๆ เชื่อว่าถ้าหากว่าคุณพยายามทำสิ่งที่ทำอยู่ในวันนี้ให้ดีที่สุด ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น มันก็ย่อมจะดีที่สุดเสมอ เพราะฉะนั้นจงพยายามจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณทำในช่วงเวลานั้นๆ ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ ตั้งใจจดจ่อและทำมันให้ดีที่สุด ไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลว่าทำไปแล้วมันจะเป็นยังไง ไม่ต้องกังวลถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อไป ให้คิดไว้เพียงอย่างเดียวว่า เรามีโอกาสที่จะทำดีที่สุดแค่ตอนนี้เท่านั้น เพราะเมื่อไหร่ที่มันผ่านตอนนี้ไป แล้วคุณไม่ได้ทำมันอย่างสุดความสามารถ ไม่ได้ทำมันอย่างดีที่สุด มันคือการที่คุณกำลังพลาด ที่จะใช้ปัจจุบันไปกำหนดอนาคต เพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสนั้นไป พรุ่งนี้เดือนหน้า ปีหน้า หรืออีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า มันจะเป็นยังไง เราไม่มีทางรู้เลย แต่ที่รู้ๆก็คือ ตอนนี้นะคะ เรามีโอกาสกำหนดมันได้ ด้วยสิ่งที่เรากำลังทำ ถ้าหากเราเชื่อมั่นว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายมันจะต้องลงเอยที่สิ่งที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้คือ ทำวันนี้ทำสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ขณะนี้ ให้เต็มที่เต็มความสามารถทำ 100% ไม่ต้องกักค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้เต็มร้อย นั่นคือคุณรู้เอาไว้ได้เลยว่า อนาคตมันก็จะไม่ได้เต็มร้อยกับคุณ แต่ถ้าวันนี้สิ่งที่คุณทำ คุณทำมันอย่างสุดความสามารถแล้ว ผลลัพธ์มันจะเป็นแบบไหน คุณจะไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจเลย เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณตั้งใจแล้วทำอย่างดีที่สุด คนส่วนใหญ่ค่ะที่มักจะเสียใจกับเรื่องราวหรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่เขามักจะเสียใจเพราะว่า รู้งี้ทำเต็มที่ก็ดี รู้งี้ทำแบบนั้นก็ดี แบบนี้ก็ดี นั่นเป็นเพราะอะไรคะ เป็นเพราะว่าในขณะปัจจุบันเขาไม่ได้ตั้งใจอย่างจริงจังที่จะทำ เขาไม่ได้ทำมันอย่างเต็มที่ สุดท้ายก็ต้องมานั่งเสียดายกับสิ่งที่ไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการที่ง่ายที่สุดที่ทำให้คุณใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน นั่นคือเชื่อว่าปัจจุบันเท่านั้นค่ะ ที่จะกำหนดอนาคตของตัวคุณ ใครฟังคลิปนี้จบแล้ว ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะว่า ฉันเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่ฉันทำอยู่ขณะนี้ จะกำหนดอนาคตของฉัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ ในช่วงท้ายนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ สนใจที่จะเรียนรู้หรือว่าฟังคลิป special นะคะ คลิปพิเศษนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกนะคะ เพื่อเป็น member พิเศษสำหรับช่องสอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์ by ครูจอยนะคะ ใน special คลิปเหล่านี้ก็จะมีทั้งเรื่องของ mindset ที่พิเศษมากกว่าคลิปทั่วไป แล้วก็จะมีในเรื่องของการสร้างธุรกิจในออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าที่อยากจะเข้ามาอยู่ในออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิก เราจะมีเนื้อหาพิเศษที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจในออนไลน์นะคะ วิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากเลยค่ะ กดเข้าไปที่คำว่าสมัครนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรากดคำว่าสมัครเลยค่ะ ตัวสีฟ้าๆนะคะ แล้วระบบค่ะก็จะพาเราไปที่ขั้นตอนของการชำระเงินนะคะ ก็ให้เราไปกดเลือกตรงคำว่าวีซ่าเมื่อกี้ของจะเป็นบัตรเครดิตเนอะแต่ละพอเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เราจะเลือกได้ค่ะว่าเราจะชำระเงินด้วยวิธีการไหนนะคะ คุณก็สามารถเลือกวิธีการที่เราชำระสะดวกนะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เท่านี้ก็สามารถเป็นสมาชิกได้แล้วค่ะ